ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม 4HK นะครับผม210นะครับผมก็จะเป็นโบสเปค HX40 นะครับผมตระกูล 4HK ก็จะใช้กันอยู่ระหว่าง HX40 ถ้าใครชอบโบใหญ่ก็ TF08 เลยนะครับ TF08 เนี่ยมันต้องมีปั๊มมีหัวฉีดนิดหน่อยนะครับผมมันถึงจะ smooth ถึงจะไปดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะทำระบบตรงนี้แก้ไขใหม่หมดเลยนะครับผมมีเกจแยกให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ ก็จะมีเปลี่ยนเทอร์โบ remap นะครับผมท้ายรางให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ระบบ EGR ของเราเนี่ยก็คือเราจะรื้อทิ้งไปเลยนะครับผมก็จะไม่ได้ใช้เลยนะครับผมก็จะดูโล่งๆนะครับผมโล่งๆนะครับ ก็จะดูแลง่ายด้วยนะครับผมมันจะไม่มีอุปกรณ์เสริมที่แบบเป็นระบบจุกจิกนะครับผมหม้อ EGR นี่เราถอดออกเลยนะครับผมเราจะไม่ใส่ไว้นะครับผม คอ ID ตรงนี้เราก็สร้างให้ใหม่นะครับเพราะว่าพวกนี้มันต้องสร้างมาก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ท่อก็จะเป็นสแตนเลสเพราะว่าเดิมๆมันเป็นท่อพลาสติกนะเวลาเราเพิ่ม boost หนักๆมันก็มีโอกาสแตกนะครับผมดังนั้นเราก็แก้ไขเป็นท่อสแตนเลสแบบนี้เลยนะครับก็ใช้ยาวๆเลยนะครับผมแบบนี้ดีกว่านะครับผมมันก็ลดปัญหาแตกนะครับผมเป็นท่อยางเทอร์โบเฉพาะนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่มี 4HK ที่เป็นพวก 4HK นอกนะครับผมลูกค้าต้องส่งพวกรหัสกล่องมาให้ผมดูก่อนนะครับเพราะว่า 4HK บางรุ่นอ่ะผมก็ remap ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ทำได้เป็นบางรุ่นนะครับผมเพราะว่า 4HK บางตัวมันต้องผ่ากล่องรีนะครับผมมันต้องผ่ากล่องรีนะมันเป็นวิชาแบบขั้นสูงมากนะครับผมไม่ถึงขนาดนั้นนะผมก็ทำได้เฉพาะรหัสที่รหัสตลาดทั่วไปนะครับผม สำหรับ 4HK นะครับผมใครที่เป็นสาวก 4HK ก็เรื่องกล่องนี่สำคัญเลยนะครับผม ส่งรหัสกล่องมาให้ดูก่อนนะครับผมทำได้รับงานทำไม่ได้ก็อาจจะปฏิเสธหน่อยนะเพราะว่ามันทำไม่ได้จริงๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็กำลังเก็บพวกงานท่ออยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่ เจ้าของรถนะครับที่ชอบเสียงก็เรื่องท่อก็สั่งมาเองได้นะครับผมก็จะมาทำระบบทำอะไรให้นะครับผมมีท่อมีข้ออ่อนนะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเองนะครับผมอยากได้ท่อแบบไหนก็แล้วแต่หรือใครไม่ชอบดังก็ท่อเดิมนะครับผมสายหมกๆนะครับท่อเดิมก็วิ่งได้นะครับไม่ได้มีปัญหานะครับแค่ว่าเสียงมันไม่ดังนะครับผมเสียงมันไม่เล้าเสียงไม่ถูกใจนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จบงานมืดนิดหนึ่งนะครับผมก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับผม Data นะครับผมคันนี้ก็มีปัญหาที่หัวฉีดที่1แล้วก็หัวฉีดที่4นะครับเราก็ทำการแจ้งลูกค้านะครับเพราะว่าเครื่องสแกนเราสามารถสแกนได้หมดนะครับรายละเอียดได้หลายอย่างแล้วก็ตรงไหนมีปัญหาก็คือแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวฟังเสียงกันเลย ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับกราฟสวยๆครับผมกราฟนี้ก็คือจะดูตรงที่ว่าแรงดันนะครับแรงดันนะครับแรงดันท้ายรางก่อนนะครับแล้วก็หัวฉีดที่1 2 3 4นะครับที่1 2 3 4มันจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับกราฟมันก็จะไม่ขนานคู่กันนะครับผมอันนี้ก็คือความชัดเจนก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปวิ่งลองดูก่อนนะครับ